ก็สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจครับมาอยู่กับชนภัยบ้านนอกเหมือนเดิมครับวันนี้แคปชั่นเหมือนเดิม มาหามิ้ม ในดงดงหมู่บ้านมิ้มเหมือนเดิมครับวันที่สาม ครับก็ไปส่งของลูกค้ามาทีนี้ก็จอดรถ นี่ปุ๊บเดินมาแค่ไม่กี่ก้าวเองทุกคน เจอแล้วอยู่กับพื้นนี่ครับ นี่อยู่เกือบติดดินเลยทุกคน ย้อนแสงไม่ออกไม่รู้อยู่อยู่เกือบติดดินเลยเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับทุกคน เนี่ยครับทุกคน อยู่ติดพื้นเลยเกือบติดพื้นเลย อยู่กับต้นกระเฉดนะครับหัวน้ำเบิ่มเลยทุกคน รังแรกก็หมานแล้วนะครับสุดยอดเลยครับ นี่ทุกคนสุดยอดเลย โคตรหมานอ่ะ กางเกงแดงทำงานอีกแล้วทุกคนโอเคผม ตัดแล้วแพ็คเลยนะฮะเจอรังต่อไปครับ โอ้ให้ดูทุกคน โคตรสวยเลย โคตรแก้วเลยทุกคนโอ้โหจะขายนี่สองร้อยนั่นนี่ สุดยอด โอ้ มุดป่ามาไม่เจอทุกคน เดินมานี่เจอเฉยเลยบนขอนไม้ครับ นี่ สุดยอดเลยทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ นี่ครับทุกคน โอ้ ดูอยู่ครับสุดยอดเลย โอเคครับเดี๋ยวผมลงควันแป๊บนึง นี่ครับทุกคนมันหวานปิดตาอู้สุดยอดเลยทุกคน แจ๋วเลยเดี๋ยวผมตัดแป๊บนึง แต่ดูรังแล้วผมไม่เอานะดูรังเก่าแล้วครับ โอเคครับ นี่ครับรังที่สอง สวยสุดยอดครับอู้น้ำหวานแตกแล้ว นี่ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมแพ็คก่อน เอางานเข้าทุกคนซิปแตก โอ้ เปลี่ยนอันนี้มาใช้ใหม่ครับแบบนี้ครับ โอ้ งานยากเลยทุกคน โอ้ยซิปแตกเฉยเลย โอ้มันไม่แตกมันหลุดนะครับนี่ครับ เป๋าตัวนี้มันขาดมันโดนเกาะมันหลุด ทุกคน เซ็งเลยโอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมไปเอารถมอเตอร์ไซค์มาตะกี้ เอาตรงนี้เนาะขอนไม้เนี่ย ไม้เนี่ย รังที่สองผมเจอรังที่สามเลย นี่อยู่ใกล้กันเลยทุกคนอันนี้รังใหญ่มากเลย โคตรใหญ่เลยทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่ครับทุกคน รังบะเอฟเลยทุกคน แต่จะเข้าไปตัดยังไงเท่านั้นเลยนี่ โอ้สุดยอดเลย ผมหาวิธีแป๊บนึงทุกคน โอ้โหนี่ครับหัวน้ำทุกคน สุดยอดเลย โอ้มดแดงก็มี โอ้ คือทุกคนผมคงเข้าไปถ่ายไม่ได้ครับ ต้องตัด เอ่อเข้าไปแล้วที่เข้าไปแล้วก็รีบตัดแล้วก็รีบออกมาครับ โอเคทุกคนไปเจอกันข้างนอกครับ ทุกคนดู หัวน้ำโคตรใจเลยทุกคน นี่ขนาดยังไม่สลัดนะเนี่ยเดี๋ยวถ้าสลัดจะขนาดไหนเดี๋ยวผมสลัดให้ดูครับเรามาดูว่าหัวน้ำใหญ่ขนาดไหน นี่ครับทุกคน สุดยอด หวานหวานปิดสนิทเลย สุดยอดเลยไป รังต่อไปครับ หมันหมันหมัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเจอรังที่สี่แล้วนะครับ กินน้ำมาร้อนร้อนเจอรังที่สี่แล้วคนอยู่ในนี้ครับ มันค่อนข้างจะถ่ายยากอยู่นะทุกคนเดี๋ยวให้ดูดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน นี่ครับทุกคน รังที่สี่รังใหญ่อยู่นะ ผมขอลงควันแล้วก็ตัดแป๊บนึงได้เจอข้างนอกครับ น่าจะถ่ายทำลำบากอยู่ สุดจัดทุกคนโอ้รังใหญ่แล้ว ผมก็เซอะก็เซิงหมดแล้วทุกคน โอเค ยอดทุกคน ไปไปต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เจออีกรังหนึ่งแล้วนะครับใช้เวลาตัดมาประมาณครึ่งชั่วโมงละ ตัดทางเข้าเนี่ยครับ อยู่ติดกับกอนั้นเลยกอที่ผมเอาตะกี้เนี่ย นี่ครับอยู่คนละกอกอละรังเลยครับ โอ้เยอะจริงๆทุกคนโอเคผมตัด นิดนึงเดี๋ยวไปเจอข้างล่างครับ <laughs> เสียเวลาตั้งนานทุกคนเกือบชั่วโมงหนึ่ง แค่เนี้ย ได้น้ำหวานประมาณช้อนหนึ่งมั้งเนี่ยโอ้ทุกคนไม่คุ้มเลย นี่ทุกคน เจออีกแล้วครับอยู่ต่ำๆแต่ว่าน่าจะเอายากนะทุกคน ต้องดูว่ารังใหญ่ไหมแล้วก็เอาน่าจะเอายากอยู่มันกอไผ่มันติดแล้วก็ คอนน่าจะติดรังน่าจะติดเอ จำกับอันนี้เลยนะ ต้นไผ่เดี๋ยวนะโอเคผมหาวิธีแป๊บนึงถ่ายดูครับ นี่ทุกคน สุดยอด นี่คือรังเขาโอ้ย ไม่ยากอย่างที่คิด <laughs> มีช่องนี้อยู่โอเคครับเดี๋ยวผมตัดมาเลย นี่หัวน้ำครับทุกคน เต็มเอียดหัวน้ำครับเต็มเอียดเลย สุดยอดโอเคทุกคนเดี๋ยวผมแพ็กก่อน น้ำหวานแตกแล้ว เอาละครับทุกคนตอนนี้เจอรังที่เจ็ดแล้วนะครับ นี่รังบักใหญ่เลยทุกคน สุดยอดกว่าจะเจอเหนื่อยชิบหาย อ๋อผมลืมเอาที่ลงควันมา สุดยอดครับกว่าจะเจอโคตรใหญ่เลยคนรังที่เจ็ด ผมไปเอาที่ลงควันแป๊บนึง <coughs> เอามาดูใกล้ๆครับทุกคน นี่รังเขา <coughs> หัวน้ำเกือบปิดแล้วนะ นี่ครับสภาพรัง สวยอยู่ โอเคเราตัดเลยครับโอเคครับนี่ได้มาแล้วทุกคน นี่รังเดี๋ยวผมจะไปคืนเขา นี่ครับรังนี่ แพ็กสองชั้นว่าเป็นต้นหนามนะ โอเคครับรังสวยหัวสวยโอเคเลยแจ๋ว เจออีกแล้วครับ ไม้ข้างทางครับ รังไม่ใหญ่นะทุกคนแต่ว่าหัวน้ำหวานบูมน่าดูเลย สุดยอด โอ้ทุกคน ดูรังนิดเดียวเอง หัวน้ำเริ่มเลย จะตัดเลยครับ ดูสิ สวยทั้งหัวน้ำหวาน สวยทั้งรังทุกคน แก้วครับเดี๋ยวผมแพ็คก่อนครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้มาถึงบ้านนะครับ มาถึงก็หัวเจียวโจยกระนุย มาถึงก็กินข้าวกันเลยนะครับเรามาดูกันว่าได้กี่รัง หนึ่งรัง สองรัง สามรัง สี่รัง ห้ารัง หกเจ็ดรังอันนี้สองรังนะครับ แล้วก็ แปดรังครับอ่าวันนี้ภารกิจเราทำได้แปดรังนะครับ มาดูคืนนี้เราจะทำได้เท่าไหร่นะฮะน่าคงไม่เยอะหรอกเพราะว่ารังใหญ่ไม่ค่อยมี นะทุกคนอาจจะได้เยอะขวดหนึ่ง คอยดูครับคืนนี้ติดตามด้วยนะครับเจอกันคืนนี้ครับ คืนนี้ไม่น่าดึกคืนดึกเกินตีหนึ่งกว่าเพิ่งจะได้นอนครับ โอเคไป สวัสดียามเช้าครับ เมื่อคืนก็ ทำการคั้นน้ำผึ้งนะครับ แปดเก้ารังของเราได้มา หนึ่งขวดเต็มเลยนะครับทุกคนล้นด้วย ได้ใส่ขวดใหม่นิดนึง โอ้โหสีสวยสดใสนะครับขวดละสี่ร้อยบาทครับจะส่งห้าสิบบาทนะครับทั่วไทยนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะฮะตอนนี้ก็เหลือแค่ไม่กี่ขวดแล้วนะครับขายได้ทุกวันทุกคน นะฮะของผมน้ำผึ้งแท้ครับ โอเคก็ประมาณนี้ ใครสนใจก็ เม้นเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะทักทางแฟนเพจนะครับผจญภัยที่บ้านนอกนะฮะโอเคทุกคน แค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ